ภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ สองศูนย์ศูนย์ วิปัตติ หมายถึงความวิบัติ ความเสื่อม ชมรมบ้านธรรมะมทพ คำว่า วิปัตติเป็นการอ่านตามภาษาบาลี มีความหมายว่าความเสื่อม หรือแปลว่าความวิบัติ เป็นคำที่มีความหมายกว้างขวางมากตั้งแต่ความเสื่อมธรรมดา เช่น เสื่อมทรัพย์ เสื่อมญาติ เสื่อมยศ ความหมายที่ลึกซึ้งแสดงถึงความวิบัติหรือความเสื่อมจริงๆคือ เสื่อมทางจิต เพราะจิตเป็นอกุศล ประกอบด้วยโลภะ โทสะ วิบัติเพราะการล่วงศีล และที่น่ากลัวที่สุดก็คือ ความวิบัติเพราะมีความเห็นผิด คลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงของสภาพธรรมะ ซึ่งขณะนั้นเป็นความเสื่อมจากปัญญา เสื่อมจากคุณความดีทั้งหลาย ข้อความจากพระสุตตันตปิฎก อังคุตตรนิกายติกนิบาต อายสูตร แสดงถึงความวิบัติเพราะมีความเห็นผิดดังนี้คือ ทิฏฐิวิบัติเป็นอย่างไร คนบางคนในโลกนี้เป็นคนมิจฉาทิฏฐิ มีความเห็นวิปริตผิดจากของธรรมว่า หนึ่ง ทานไม่มีผล สอง การบูชาไม่มีผล สาม สักการะที่นำมาเพื่อแขกไม่มีผล สี่ วิบากของกรรมดีและชั่วไม่มีผล ห้า โลกนี้ไม่มีสัตว์ หก โลกหน้าไม่มี เจ็ด มารดาไม่มี แปด บิดาไม่มี เก้า สัตว์ที่เป็นโอปปาติกะหรือสัตว์ที่ผุดเกิดขึ้นมาไม่มี สิบ สมณพราหมณ์ผู้ดำเนินไปโดยชอบ ผู้ปฏิบัติชอบ ผู้ทำโลกนี้และปรโลกให้แจ้งชัดด้วยปัญญาอันยิ่งด้วยตนเอง แล้วสอนให้ผู้อื่นรู้ตาม ย่อมไม่มีในโลก อธิบายคือไม่เชื่อในพระปัญญาคุณของพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า รวมทั้งหมดเหล่านี้เรียกว่าทิฏฐิวิบัติ ข้อความจากพระสุตตันตปิฎกขุททกนิกาย ปฏิสัมภิทามรรค แสดงถึงบุคคลสามจำพวก ที่เป็นผู้มีทิฏฐิวิบัติ ดังนี้คือ บุคคลสามจำพวกเหล่าไหนมีทิฏฐิวิบัติคือ หนึ่ง เดียรถีย์ สอง สาวกเดียรถีย์ สาม บุคคลผู้มีทิฏฐิผิด บุคคลสามจำพวกเหล่านี้มีทิฏฐิวิบัติ พระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงทุกคำเป็นคำจริง เป็นคำเกื้อกูล เป็นคำอนุเคราะห์ให้มีความเข้าใจถูก เห็นถูก เกื้อกูลผู้ที่มากไปด้วยความไม่รู้ ให้มีความเข้าใจถูก เห็นถูก ค่อยๆรู้ขึ้น พ้นจากความไม่รู้และกิเลสทั้งหลาย ที่สะสมมาอย่างเนิ่นนานในสังสารวัฏ แม้แต่ในเรื่องของความวิบัติหรือความเสื่อม ก็เป็นสิ่งที่มีจริงที่พระองค์ทรงแสดงไว้ เป็นเครื่องเกื้อกูลที่ดีให้เห็นโทษ เห็นภัย ของสิ่งที่เป็นความวิบัติ หรือความเสื่อมจริงๆ ตามความเป็นจริง วิบัติหมายถึงความเสื่อม ถ้าเป็นความเสื่อมหรือความวิบัติที่มีโทษ ก็คือความวิบัติหรือความเสื่อมของจิต ซึ่งก็คือจิตที่ประกอบด้วยอกุศลธรรมนั่นเอง ซึ่งทำให้เป็นผู้มีจิตวิบัติคืออกุศลจิต ประเภทที่มีความติดข้องต้องการเกิดร่วมด้วย หรือประเภทที่มีความโกรธความขุ่นเคืองใจเกิดร่วมด้วย ที่จะทำให้มีความประพฤติเป็นไปตามอกุศลนั้นๆ และที่เป็นความวิบัติที่มีโทษมากที่สุด ก็คือความเห็นผิดหรือมิจฉาทิฏฐิ ความเสื่อมทรัพย์ เสื่อมญาติ เสื่อมยศ ไม่เป็นเหตุให้เกิดในอบายภูมิ แต่หากว่ามีการเสื่อมเพราะอกุศล อกุศลธรรมทั้งหลายแล้ว ก็เป็นเหตุให้เกิดในอบายภูมิได้ มิจฉาทิฏฐิ ความเห็นผิด เป็นสภาพธรรมะที่มีจริง เป็นอกุศลธรรม เพราะมีความเห็นผิดเกิดขึ้นเป็นไป จึงเรียกบุคคลนั้นว่าเป็นบุคคลผู้มีความเห็นผิด เป็นผู้มีความเห็นที่ไม่ตรง มีความเห็นที่คลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงของสภาพธรรมะ เมื่อเห็นผิดแล้วทุกอย่างก็ผิดไปหมด ความประพฤติเป็นไปทางกาย ทางวาจา ทางใจ ก็ย่อมผิดไปหมดด้วย กล่าวคือ คิดผิด พูดผิด ทำผิด ประพฤติปฏิบัติผิด คล้อยตามความเห็นที่ผิด ถ้าได้กระทำอกุศลกรรมประการต่างๆ ก็จะเป็นเหตุให้ตนเองยิ่งตกต่ำมากยิ่งขึ้น คือตกไปสู่อบายภูมิ ยากที่จะข้ามพ้นได้ ทั้งหมดล้วนสืบเนื่องมาจากความเห็นผิดทั้งนั้น ความเห็นผิดเป็นอกุศลธรรมที่อันตรายและมีโทษเป็นอย่างยิ่ง ขณะที่ความเห็นผิดเกิดขึ้น ก็เสื่อมแล้ว นั่นก็คือเสื่อมจากปัญญา เสื่อมจากคุณความดีทั้งปวง เช่น เห็นผิดว่าวิบากของกรรมดีและชั่วไม่มี ก็ลองคิดดูว่า ถ้าเห็นผิดอย่างนี้แล้วจะเป็น ก็ลองคิดดูว่า ถ้าเห็นผิดอย่างนี้แล้วจะเป็นอย่างไร ก็ไม่ดี ก็ไม่ทำดีอย่างแน่นอน มีแต่ทำชั่วประการต่างๆ ไม่เห็นว่าควรที่จะขัดเกลาอกุศลแม้เล็กๆน้อยๆ หรือความคิดผิดแม้เล็กๆน้อยๆ ที่มีต่อแต่ละบุคคลในชีวิตประจำวัน และยิ่งเป็นความเห็นผิดในข้อประพฤติปฏิบัติแล้ว ก็ยิ่งเพิ่มพูนความติดข้องความไม่รู้ และความเห็นผิดให้มากยิ่งขึ้น จนยากที่จะแก้ไขได้ ไม่ยอมสละความเห็นผิดดังกล่าว เพื่อมาสู่ความเห็นที่ถูกต้องตามพระธรรม คำสอนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง นี่คือความเห็นผิดซึ่งเป็นวิบัติหรือความเสื่อมอย่างยิ่ง การฟังพระธรรมศึกษาพระธรรมด้วยความละเอียดรอบคอบ สะสมความเข้าใจถูกเห็นถูกเท่านั้น ที่จะเป็นไปเพื่อละคลายความเห็นที่ผิดที่ไม่ตรงได้ในที่สุด เราไม่สามารถที่จะทราบได้เลยว่า โอกาสที่เราจะเข้าใจธรรมะในภพนี้ชาตินี้จะเหลืออีกเท่าใด เพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่เหลืออยู่นี้จึงเป็นเวลาที่มีค่าที่สุดในการที่จะให้ตนเองมีความเข้าใจธรรมะเพิ่มขึ้น ซึ่งเป็นหนทางเดียวที่จะเป็นไปเพื่อการดับกิเลสทั้งหลาย มีความไม่รู้ ความติดข้อง และความเห็นผิดเป็นต้น ซึ่งจะทำให้พ้นจากความวิบัติประการต่างๆได้ในที่สุด จบภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ วิปัตติหมายถึงความวิบัติหรือความเสื่อม ชมรมบ้านธรรมะมสพสมาชิกเลขที่แปดหกเจ็ดวันอังคารที่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก